เฮ้ย พักนี้ ซื้ออะไรก็ไม่ได้ ตังค์ไม่ค่อยมีเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนในบัญชีมีปะ
ยอดเงินคงเหลือคือ สี่สิบ สตางค์
โอ๊ย ซื้ออะไรไม่ได้เลยพักเนี้ย เป็นอะไรไม่รู้ อดเลยคราวนี้จะช็อปอะไรก็ไม่ได้
จะไปไหนคะคนสวย
ตกลงรุ่นนี้เอาสี่ตัวนะคะพี่เอาสี่สีเลยค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ค่ะมีครบทุกสีนะคะ
ค่ะ
ส่วนกางเกงในนั้นเอาครึ่งโหลเลยค่ะพี่อย่าอย่าให้สีซ้ำกันนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของลูกค่ะ รุ่นนี้ไปฝากลูกค่ะ
เออ
ขอสีแดงสองแล้วก็ชมพูสองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอาเอาเอากางเกงในที่สีเดียวกันนี้ไปด้วยนะคะพี่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วรุ่นข้างหลังนั้นนะคือไม่มีโครงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นอันนั้นเอาไปอย่างละสามค่ะ
โอเคค่ะ
ยอดเงินคงเหลือของคุณคือ สี่สิบ สตางค์ ไม่ได้ยิน